สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะ มาทำกรอบเค็มกันนะคะ ก็จะมี แป้ง อเนกประสงค์ 250 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 3 ถึงเบอร์ 4 1 ฟองพอค่ะ กะทิ 80 กรัม น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ค่ะ แล้วก็ เกลือ 1 ช้อนชาครึ่ง เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันเลยนะคะ แป้งนี่ ต้องร่อน2 รอบนะคะ ร่อนแป้งกันก่อนค่ะ เราก็ เอาไข่1 ใบมาตีให้ขึ้นฟูเหมือนเราเจียวไข่อะค่ะ ตีไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ หัวกะทิจ้ะ เกลือค่ะลงไปเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะ ใส่ลงแป้งนวดให้เข้ากันแล้วก็ใส่ น้ำปูนใสตามไปเลยค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะ นวดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ นวดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ค่ะนวดได้ที่แล้วค่ะ เราก็แบ่งรีด ไม่ต้องไปรีดทีเยอะๆเดี๋ยวเราทำไม่ทัน อย่าหนามากนะคะ เพราะว่าถ้าหนามากแล้วเราก็จะ ทอดสุกยาก จะกลับไปกลับมาค่ะ รีดให้บางค่ะ ป้าก็จะมาตัด เป็นชิ้นตามต้องการนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง ไฟแรงมากไปน้ำมันตั้งไว้เลยค่ะ ร้อนได้ที่ ร้อนได้ที่แล้วก็ แป้งลงค่ะ ได้ที่ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ กระทะแรกจะเป็นยังไง จ้า ป้าว่าอันนี้หนาไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะต้องรีดให้บางกว่านี้ค่ะอีกกระทะหนึ่ง ป้าก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้ง 250 กรัมก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำตาลกันค่ะ เราก็มาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บ150 กรัม แบะแซ 30 กรัม น้ำเปล่า น้ำ3ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเคี่ยวกันละค่ะบนเตา แล้วก็ พริกไทยหั่น ไอพริกไทยตำรากผักชีหั่นค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวจะเค็มมากไป จ้ะ เกลือ1 ช้อนโต๊ะ ค่ะพอค่ะเดี๋ยวเราไปเคี่ยวกันนะคะ เปิดไฟอ่อนสุดเลยค่ะ น้ำตาลน้ำปลาเกลือที่เราทำไว้ลงเลยค่ะ เคี่ยวค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกัน ให้ละลายค่ะ เราก็ใส่ รากผักชีพริกไทยที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เคี่ยวก่อนค่ะ ไฟอ่อนนิดนึง ค่ะขนาดนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะหรี่ไฟให้อ่อนเลย และเอาแป้งลงค่ะ ผัดจนแห้งเลยค่ะ ไหม้นิดนึง ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะป้าเตือนก่อนนะคะว่าตอนที่เป็นน้ำตาลน่ะชิมก่อนนะ เพราะป้าก็หนักมือเกลือไปนิดนึงเลยเค็มมากไปหน่อย ค่ะ ลองทำดูนะคะ